ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขภูมิของบ้านลูกชายแม่สมศรีนะคะ เพิ่นอยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะบ้านบ้านลูกชายเพิ่นนี่เอาไม้ตะเคียนมาปลูกบ้านนะคะจะมีอยู่เสาหนึ่งแล้วเพิ่นก็ค่อยให้โชคให้ลาภถูกแทบทุกงวดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ถูกทั้งบนทั้งล่างเพิ่นก็บอกเพื่อนบ้านเพิ่นแต่ว่าเหตุและผลนะคะเพิ่นซื้อเองแล้วถูกแล้วมักจะบ่สบายนะคะเพิ่นถึงจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าทางช่องเฮานี้มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะถ้าโชคดีก็ค่อยมาแบ่งค่าน้ำค่าไฟนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะสามตัวบนหางเดียวนะคะสองตัวล่างหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะแม่หนูได้ยินอันแฟนหนูว่าแม่แม่ว่าลูกชายแม่มาเยี่ยมพ่อได้ยินเพิ่นว่าเลขนู่นนี่นั่นเพิ่นว่าคือเว้าเป็นตามันแท้นะค่ะแม่นเจ้าอยู่ก็ค่ะแม่นเจ้าอยู่ก็สิได้สัมภาษณ์เพิ่นอยู่หนูบ่อยู่หนูหนูจะมาเฝ้าเฉพาะกลางคืนกลางวันหนูไปเฮ็ดคลิปนะเลขที่มาที่ไปลูกชายแม่เป็นเลขภูมิหรือเลขหยังคะ
เลขภูมิของเขา อั่น เส้นของเขานั่นล่ะ
เฮียนเพิ่นมีหยังแม่
มีนางไม้
เอานางไม้นี่อยู่ต้นไม้หรือว่าอยู่เสาบ้าน
อยู่ อยู่เสาเรือน
เอ้าอันเฮียนเพิ่นอันเสาตกน้ำมันบ่แม่
มันเป็นเสา เสาต้นตะเคียนบ่ตกน้ำมันดอกแต่ว่าอยู่เสาอยู่
อ๋ออ๋อเพิ่นเอาต้นตะเคียนมาเฮ็ดบ้าน
แม่น อยู่เสากลาง แม่นี่เป็นผู้ปลูกไว้
อ่า
เขาเลยมาอยู่
จ้า อืมเพิ่นให้โชคให้ลาภจักปีแล้วแม่
โอ้ย หลายปีแล้ว
บ่คะ
ตลอดมาเลยสองสามปี แต่ว่าเขาซื้อบ่ได้ เขาให้แต่คนอื่นซื้อ
อ่าคนอื่นซื้อถูกนี่เพิ่นแบ่งบ่แม่แบ่งปัน
บ่รู้คือกันว่าเขาให้รึบ่ เพราะว่าแม่ก็อยู่คนละเรือน แล้วก็แม่ก็บ่รู้ไปสนใจกับเขาว่าเขาสิได้บ่ได้ก็บ่รู้คือกัน
อืม
จักเขาแบ่งรึบ่แบ่งแม่ก็บ่รู้
แต่ละครั้งนี่เพิ่นจะให้ก่อนเลขออกหรือว่าให้ใกล้ๆมื้อแม่
ให้ ให้ ให้ใกล้ใกล้มื้อล่ะ
อืม
คือมื้ออื่นนี่สิออกนี่เขาก็จะไปถามแล้ว
อืมบ่บ่ลูกชายแม่นี่จะได้เลขก่อน
แม่นเลข
ก่อนใกล้ใกล้ๆมื้อเลขออกนี่คือได้เลย
แม่น เลข
มื้อนี้อั่นแฟนหนูว่าเพิ่นเว้าวาบวาบอยู่ว่าเลขตัวนี้งวดนี้งวดนี้เจ้าคันเจ้าอยู่ถือกล้องแล่นไปสัมภาษณ์เจ้าบ่อยู่ข้อยจักสิซอยจั่งใดเลาว่า
อือแม่น งวด อือแม่น
เลานั่งฟังแหม
เออ แม่นแม่น
หนูว่าเอ้าเจ้าคือสิรู้เรื่องเจ้าก็ประสาทบ่ค่อยดีรู้อยู่ไปถามแม่เลาไปว่านะหนูก็เลยว่าเดี๋ยวให้เลาว่างก่อน
อือแม่น ถามได้แต่ว่าเขา เขาบอกซุงวด งวดที่อิหยังที่ผ่านมาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ก็ถูก
อืม
สามหนึ่งหนึ่งสามก็ถูก
เอาถือทั้งบนทั้งล่างบ่แม่แต่ละงวดนี่ทั้งบนทั้งล่าง
งวด แม่น แม่นตลอดเลย
เอาคือเว้าเป็นตามันแท้
บัดนี้สี่สองเขาว่างวดนี้เขาได้สี่สองกับหยังแหน่ก็แม่ก็บ่รู้แม่บ่ฟังแม่บ่ได้สนใจมื้อเช้านี้
เอาแม่ แม่บ่มีเบอร์โทรเพิ่นติ
อั่น เบอร์โทรมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่โทรถามเดี๋ยวหนูสิสัมภาษณ์ต่อแม่
แม่น
คันหนูไปสัมภาษณ์นี่เดี๋ยวนี้กลางคืนมันต้องมีคนมาเฝ้าแพนหนูมันบ่มีคนเฝ้าให้บัดนี้หนูไปถามกลางคืนหาเพิ่นนอนเพิ่นก็
แม่น <laughs> แม่นเพราะว่า เออ
นี่มันก็สองทุ่มแล้ว
รำคาญมันสองทุ่มแล้ว
กลางวันนี่พ่อไปหาคนไปได้ไปกลางคืนนี่
แม่นไปกลางคืนไปยากเพราะว่าเขาอยู่ทุ่งนา
ค่ะบ่บ่ แน่อยู่ทุ่งนาอีก
เออเขาอยู่ทุ่งนาอีกต่างหาก
โอ้ยบ่ได้
บ่ได้
คันแม่มีเบอร์โทรเพิ่นหนูโทรสัมภาษณ์
แม่น
ก็ได้จังซี่นะ
อืม เพราะว่าแม่บ่มีโทรศัพท์มีแต่ของหลานชายเขาก็บ่มีเบอร์
บ่แต่ว่าเพิ่นบอกไว้มื้อเช้าตัวใดก็แม่
โทรเขาเออ อิหยังล่ะหกสี่สองกับสี่สองเขาว่า
อ๋อหกสี่สอง
อืม
กับสี่สอง
แม่นวันนี้ตัวล่างอันหกสี่
เอาข้างล่างหกสี่
แม่นอันนี้เลขบนเด้นี่
อันสามตัวนี่เป็นบน
แม่น
โอ้เพิ่นบอกบนบอกล่าง
แม่นมีบนมีล่างพร้อม
อ๋ออันนี้ล่างเดี๋ยวเด้อค่ะ
อืม
แต่ละงวดนี่เคยบ่บอกบนออกล่างบอกล่างออกบน
ตรงเป๊ะเลยเขา
เอาไม่เคยเปลี่ยนแปลง
บ่เขาเรียนก่อนงวดที่สาม
ถือมาสามงวดแล้ว
อืมงวดถึงว่าสองงวดแล้วงวดที่สาม
อ๋อที่แรกแม่ที่แรกแม่คือว่าถูกแทบทุกงวดอยู่
ถือทุกงวดเลยล่ะเรียนเรียนก็มาเลยโอ้ยแต่เขามาอยู่นี่สองปีถูกตลอดเลย
บ่ค่ะ
แต่ว่าเขาซื้อบ่ได้
ซื้อแล้วเป็นหยังแม่
เขาว่าเขาป่วยเขาบ่สำบาย
อืมเพิ่นจะให้คนอื่นซื้อแล้วเพื่อคนอื่นโชคดีเอามาแบ่งปันแม่นบ่คะ
แม่น แม่นเขาสิเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
ก็บ่รู้ว่าแต่ว่าเขาให้น้อยให้หลายบ่รู้คือกันว่าเขาให้ส่ำใด
เป็นเลขลูกชายเนาะ
แม่น
ลูกชายลูกชาย
งวดอิหยังเก้าศูนย์เก้าหยังก็โอ๊ยถือมาตลอดเลยล่ะสองสามปีแล้ว
ให้เอามาแบ่งปัน เอา เอาแล้วแม่บ่ซื้อนำลูกบ่คือแม่บ่มักเลข
แม่บ่ซื้อเพราะหยังที่แม่ซื้อมาให้แล้วผู้พร
เดี๋ยวหนูขอเปิดแฟลชหน่อยเด้อค่ะอ้าวเพื่อ เอฟ ซี อยากเห็นหน้าแม่เนาะชัดเจนแม่ก็บ่มักหรือบ่ซื้อ
แม่ต้องบ่ซื้อ
อ้าว
<laughs> แม่บ่มัก
คืออดได้
อดตัวเพราะว่าซื้อแต่พ่อ
โอ้พอถูกอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่งวดว่าหั้นสี่ศูนย์พ่อก็ถูก
ถูกหลายบ่แต่ละงวดลูกเอามาให้นี่
เลาบ่กล้าซื้อหลายเลาซื้อเทื่อละห้าสิบบาท
อืมถูกแทบทุกงวดงวดละห้าสิบ
แม่น
อืมตอนนี้เราสัมภาษณ์อยู่นอกโรงพยาบาลเด้อค่ะ
แม่น
โอ้ยงวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างโอ้เป็นตาเสียดายแท้แต่ก่อนหน้านี้หนูคือบ่ได้ยินนะเนาะ
แม่น <laughs>
ค่าเลขออกงวดนี้ถูกบ่ถูกก็ตามหนูสิตามฮอดบ้านเพิ่นสิเว้านำหนูอยู่เด้อเนาะแม่เนาะลูกชาย
แม่นเว้าเขามักเขาเว้าจั่งมักจั่งสีแหล้วเพราะว่าเขาเขาเป็นคนค้าคนขาย
อืมพ่อหนูว่าอันอันไทเรือนหนูว่าเลาเป็นคนเสียงดัง
แม่นคนเสียงดังต่าง
<laughs> เพิ่นขายหยังแม่
ซื้อขายของห้าง
อืมขายของซื้อรับซื้อของเก่า
แม่นเป็นช่างเป็นช่างไฟฟ้าช่างทุกอย่าง
อืมอืม
แล้วก็มีรถแห่พร้อม
อ๋อเพิ่นอยู่นาอยู่ไสก็แม่
อยู่หางหนองห้วยเม็ก
อืมอืมอืม
ศักดาหางหนองซาวชื่อเขา
เออเออ เออเอออย่าปาก <laughs> เพราะว่าบางทีเพิ่นบ่อยากให้โฆษณา
แม่น
อ่าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าข้างบนนี่หกสี่สอง
หกสี่สอง
ข้างล่างนี่หกสี่
แม่น
แล้วเพิ่นเน้นตัวใดแม่
นี่ที่สองแต่มันก็กาดเก้าเก้าสอง
โอ้ประกาศเลยว่าเน้นสี่สอง
แม่น
อืมเลขสี่สองเว้าก็เว้าเด้อแม่ ออกบ่ทันโดนดิ
ออกออกอาทิตย์ก่อนเนาะ
ออกงวดก่อนเนาะ
ออกเลขเล่าดิ
เอาเลขเล่าก็ออกอยู่แต่ว่าเลขรัฐบาลไทยออกงวดถัดไปนี่ไหม
แม่น
ออกสี่สองแล้วก็มาออกสามหนึ่ง
อืมแล้วก็มาออก
ถ้าหนูจำบ่ผิดค่ะออกงวดนี้นี่ก็ซ้ำมาเลขตัวเก่ามาออกพี่น้อง
แม่น แม่น
เอ่อนนทิยา อธิบายเด้อค่ะ แนวทางของแม่สมศรีนี่เป็นเลขลูกชายเพิ่นบ้านเพิ่นนี่ เสาแม่ตะเคียนนะคะ เพิ่นเอามาแบ่งปันให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ถูกแทบทุกงวดงวดที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้หกสี่สองบน หกสี่ล่างนะคะเพิ่นเน้นสี่สองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าของบ้านนี่ซื้อบ่ได้ถ้าซื้อแล้วจะจะบ่สบายมันบ่แม่
แม่น
เวลาใดเพิ่นก็จะให้คนอื่นซื้อก็แล้วแต่ เอ่อ เอฟ ซี ถ้าทางช่องเฮานี่มีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะถ้าโชคดีก็คอยมาแบ่งปันค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟซอยแม่สมศรีหรือลูกชายเพิ่นนี่นะคะ หลังจากงวดนี้ไปเดี๋ยวนนทิยาจะตามถึงบ้านเพราะว่าตอนนี้ทีมสาเหตุที่มาเจอนี่นนทิยาพาพ่อบ้านมาหาหมอนอนโรงพยาบาลหนึ่งหกมื้อแล้วนะคะถ้าถึงพรุ่งนี้ก็จะรวมเวลาสับเสร็จอยู่โรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์นนทิยาจะได้มาเฝ้ากลางคืนกลางวันนี่จะไปถ่ายทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะก็เพิ่งเห็นว่าเพิ่นเว้านะคะว่าเลขงวดนี้หกสี่สองพ่อบ้านเพิ่นได้ยินก็เลยบอกให้นนทิยามาสัมภาษณ์เพิ่นนะคะ
เดี๋ยวเราเด้อ เดี๋ยวเราเด้อไปเบิ่งโทรหาสามี
นะคะเพิ่นฟ้าวไปแล้วนะคะเพราะว่าหมอ หมอเพิ่นตรวจคนไข้แล้วแม่เพิ่นก็มาเฝ้าไข้ของพ่อบ้านนะคะพ่อบ้านเพิ่นบ่สบายนะคะ นะคะพ่อบ้านนนทิยาก็บ่สบายนอนโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ นะคะ นนทิยาจะมาเฝ้ากลางคืนกลางวันนี่จะไปหาคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเลข ลูกชายของแม่สมศรีนะคะเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ บ้านของเพิ่นมีเสาตะเคียนนะคะให้โชคให้ลาภแทบทุกงวดแต่ว่าเพิ่นซื้อเองบ่ได้นะคะถ้าซื้อแล้วจะบ่สบายนะคะเพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นทางช่องเฮามีแต่คนดีมีน้ำใจนะคะ นะคะก็คิดว่าบ่สายเกินไปนะคะ ถ้าน่าน่าจะซื้อได้นะคะเลขตัวนี้นะคะ นะคะสำหรับแนวทางของแม่สมศรีนะคะเลขลูกชายเพิ่นนะคะให้เป็นสะพานบุญในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะสามตัวหกสี่สองนะคะตัดลงมาก็เป็นสี่สองนะคะสำหรับสองตัวล่างหกสี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นอยู่สี่สองนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เข้ากับมาลุ้นนำกันนะคะว่างวดนี้จะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะทุกคลิปทุกคลิปนนทิยาไทยทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ เพิ่นกับแบ่งปันนะนะคะนะคะ ตอนนี้นนทิยาก็ อยู่ข้างนอกนะคะถ่ายในห้องก็บ่ค่อยได้นะคะเพราะว่า เพิ่นเป็นสถานที่ราชการนะคะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ข้างใน คุณหมอเพิ่นก็เสียงดังจักหน้อยนะคะ แม่สมศรีเพิ่นก็คุยโดนบ่ได้นะคะ เพราะว่าหมอเพิ่นมาตรวจไข้นะคะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่สบายนะคะก็อยู่ห้องรวมห้องเดียวกันกับพ่อบ้านนนทิยานะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้อยู่ห้องพิเศษ เพิ่นให้อยู่ห้องร่วมกัน หลายๆคน สี่ห้าคนนะคะเอ่อหมอจะได้ดูแลทั่วถึงนะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของลูกชายของแม่สมศรีนะคะ เป็นเลข อ่าแม่ตะเคียนนะคะ บ้านเพิ่นเอาต้นเสาเสาตะเคียนมาปลูกบ้านนะคะ เพิ่นก็ ดีนะคะภูมิเพิ่นดีมากเลยนะคะ เพิ่นให้โชคให้ลาภบ่ได้ บ่ได้ มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวนะคะ แต่ว่าเหตุและผลเพิ่นซื้อเองบ่ได้นะคะ ถ้าซื้อแล้วจะบ่สบายนะคะ เพิ่นจะบอกชาวบ้านบอกเพื่อนบ้านนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็ถูก ทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้ เพิ่นก็มาบอกถึงห้องนะคะ บอกพ่อเพิ่นพ่อบ้านนนทิยาได้ยินก็เลยบอกให้นนทิยามาสัมภาษณ์นะคะก็มาตอนเย็นๆก็เพิ่งสัมภาษณ์เพิ่นนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เลขลูกชายของแม่สมศรีนะคะ นะคะ แม่ตะเคียนอยู่เสาบ้านเพิ่นให้นะคะ หกสี่สองบนนะคะ แล้วก็ตัดสี่สองนะคะข้างล่างนี่หกสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นบอกว่าเน้นสี่สองนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่สมศรีเลขลูกชายนะคะ